สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ ในช่วงกิตติคนขี้คุยนะครับเนาะ คลิปนี้ ก็จะมาเล่าเรื่องจุดสังเกต หวยวันที่ 1 กุมภาพันธ์ให้ฟังนะครับ ผมทำไปแล้วในคลิปเต็มนะครับ อันนี้เป็นคลิปแยกนะครับ หัวข้อเดิมนั่นแหละนะครับ อ้าวลืมภาษา <laughs> นะครับ จุดสังเกตนะครับหวยวันที่ 1 กุมภาพันธ์ นะครับตั้งแต่ปี 53 2553 นะครับ จนถึง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับทั้งหมด 12 ปีย้อนหลังนะครับ มีจุดสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือ มันสิมี เลขตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ อยู่ทั้งหมด หนึ่งงวด หนึ่ง ปี56นะครับ ข้างบนออก66ข้างล่างก็ออก66นะครับ6เด่นบนเด่นล่าง ปี58ครับ ข้างบนออก537ข้างล่างออก79นะครับ7เด่นบนเด่นล่างนะครับปี59นะครับ ข้างบนออก00ข้างล่างออก09 0เด่นบนเด่นล่างครับ ปี60ครับ ข้างบนออก672ข้างล่างออก42 2บน2ล่างครับ ปี61ครับ ข้างบนออก5 8 5 3ข้างล่างออก31 3บน3ล่างครับ ปี62ครับ134บน04ล่าง4บน4ล่างครับ ส่วนปี63นี่ ข้ามไปนะครับแล้วก็ล่าสุดปี64ครับ ข้างบนออก307ข้างล่างออก97ครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8ครับเพราะว่ามีปี57นำเด้อปี57นี่ออกบนออก149ข้างล่างออก95นะครับ9บน9ล่างโอ้ ทั้งหมด12ปี เลข ลักษณะแบบนี้มีทั้งหมด8ปีที่ออกตัวเดียวเด่นบนเด่นล่างครับ ก็ถ้าผู้ใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถย้อนหลังไปเบิ่ง จัก30 20 30 ปีก็ได้ย้อนหลังก็ได้นะครับนะอันนี้ผมเอามาแค่12 ปีย้อนหลังเพราะว่าหน้ากระดาษมันมีซ้ำนี้นะครับ แล้วผมคาดว่าวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ เลขตัวเดียวสิเด่นทั้งบนทั้งล่าง คือกันครับเพราะว่ามันต่อเนื่องมา มันเว้นปี63แล้วไง63เว้นแล้วปี64ก็มา7เด่นบนเด่นล่างครับ ปกติมันสิออกต่อเนื่องกันหลายๆปีมันเว้นไปละปีหนึ่ง มันเวียนไปปี 63 ปี 64 ก็มา 307 บนแล้วก็97ล่าง เพราะฉะนั้นปี 65 นะครับ ผมคาดว่า มีเด่นบนเด่นล่าง แน่นอนครับ เลขตัวเดียว งวดนี้ผมให้4เด่นครับ ผมให้4เด่นบนนะครับ ก็หวังว่ามันสิเด่นล่างนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ จะเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ